My brothers and sisters,
พี่น้องทั้งหลาย ยังมีผู้ที่ต้องการความเอาใจใส่ กำลังใจ ความช่วยเหลือ การปลอบโยน ความเมตตาอยู่รายรอบเรา เราคือพระหัตถ์ของพระผู้เป็นเจ้าบนแผ่นดินโลก โดยมีพระบัญชาให้รับใช้และให้กำลังใจบุตรและธิดาของพระองค์ พระองค์ทรงพึ่งพาเราทุกคน
สวัสดีครับประธานมาเบเป็นไงบ้างครับ ทุกอย่างดีครับ ขอบคุณที่มาเราในคืนนี้ตามสบายครับ ผมรักคุณคุณรู้ใช่ไหม และครอบครัวคุณ พวกคุณยอดเยี่ยม
ประธานเมบี ท่านรู้จักผู้คนและรักพวกผู้คนเหล่านี้ ท่านไปเยี่ยมพวกเขาที่บ้าน ท่านรู้จักชื่อพวกเขา ท่านลงแรงลงใจกับพวกเขาตลอดหลายปี พวกเขารู้ดีว่าท่านรักพวกเขา
ฟาร่าคุณรู้ไหม และผมก็รู้ว่าคุณรู้หลายสิ่งที่จะหยิบยื่นให้ผู้อื่น เพราะคุณเป็นคนดี และพวกและเราต้องการความช่วยเหลือของคุณ พระเจ้าต้องการคุณ
Well, I've learned that
ผมได้เรียนรู้ว่าเมื่อคุณไปเยี่ยมเป็นสิ่งสำคัญที่พวกที่ต้องทำความรู้จักพวกเขา คุณผนึกกันมานานเท่าไหร่ครับ
To ask him just
ถามคำถามเล็กน้อยและฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแต่ฟังว่าพวกเขาพูดอะไร แต่ฟังว่าพวกเขาพูดอย่างไร
ประมาณ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
คุณเป็นสมาชิกมานานทีเดียว
ใช่ครับ ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ปี เรารับบัพติศมาที่ประเทศเวเนซุเอลา
คุณเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าไหมครับ
ผมเชื่อในพระเจ้าครับ
ดีครับ เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ไหม
เชื่อครับ
ดีมากครับ คุณพ่อคุณแม่สอนคุณใช่ไหม พรของการเล็งเห็นที่ประทานให้กับผู้ที่พยายามปฏิบัติงานของพระเจ้า คือการนำทางให้รู้ว่าคุณควรพูดหรือควรทำอะไร สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นจากความรู้สึกฟู่ฟ่าและคุณจะไม่ได้ยินเสียง คุณจะได้รับเพียงความคิดในใจ เราจะอ่านด้วยกันได้ไหม ช่วยเปิดไปตรงนั้นได้ไหม ย่อหน้าก่อนย่อหน้าสุดท้าย เราเชิญชวนผู้คนทั้งปวงในทุกหนแห่ง ให้อ่านพระคัมภีร์มอร์มอน ให้ใจของเขาทั้งหลายไตร่ตรองข่าวสารที่อยู่ในนั้น และจากนั้นจงทูลถามพระผู้เป็นเจ้าพระบิดานิรันดร์ในพระนามของพระคริสต์ว่าหนังสือนี้เป็นความจริงหรือไม่ ผมรู้ว่าพระคัมภีร์มอร์มอนเป็นความจริง ผมทำตามคำเชื่อเชิญนั้น ผมได้อ่านศึกษาและสวดอ้อนวอนถึงเรื่องนี้ และผมรู้ว่าพระคัมภีร์มอร์มอนเป็นความจริง
Entonces, hermano, ¿está asistiendo?
แล้วคุณไปโบสถ์ไหมครับ
ไม่ครับ ไม่เหมือนที่ควร ไม่เหมือนเมื่อก่อน
Como antes. If they're
ถ้ามีส่วนใดของสภาวะการครอบครัวหรือชีวิตส่วนตัวของพวกเขาที่อาจช่วยทำให้ดีขึ้น เมื่อเราได้รับความไว้วางใจและสร้างสัมพันธภาพกับพวกเขา เราเชื้อเชิญพวกเขาให้เปลี่ยนแปลง
We invite them to make certain changes. Les amamos mucho. Les
เรารักคุณ เราเชื้อเชิญให้คุณกลับมา เพื่อเล่าประจักษ์พยานของคุณ เพื่อมีส่วนร่วม และที่สำคัญที่สุดคือสัมผัสถึงพระวิญญาณมากขึ้นภายในบ้านของคุณ เราสัมผัสถึงพระวิญญาณอันทรงพลังที่นี่
เอาล่ะครับ คุณรู้สึกยังไงต่อครอบครัวของคุณ
ผมรักพวกเขาครับ
คุณคิดว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไงหากคุณอ่านพระคัมภีร์มอร์มอนและเริ่มสวดอ้อนวอน สำหรับฟาราในบ้านแรก ไม่แปลกใจเลย ผมไม่คิดว่าเราจะขอให้เขาทำบางสิ่ง เราได้ขอให้เขามีส่วนร่วมและกระตุ้นเขาเล็กน้อยให้อ่านพระคัมภีร์มอร์มอน เชื้อเชิญเขาให้สวดอ้อนวอนและการสวดอ้อนวอนที่เขาสวดนั้นงดงามมาก
ในการประทับอยู่ของพระองค์พระบิดาบน
Our eyes,
สวรรค์ของเรา
seeking
เรา
for the truth.
ก้มศีรษะในเย็นวันนี้
At this moment, I'm asking
เพื่อแสวงหาความจริง ในตอนนี้ข้าพระองค์ทูลถามพระองค์ว่า
a true
นี่เป็นประจักษ์พยานที่แท้จริง
of his
ของพระบุตรของพระองค์หรือไม่ เราทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน
We ask this.
ฟาราครับ นั่นเป็นการสวดอ้อนวอนที่ดีมากจริงๆ
ขอบคุณครับ
ดีจริงๆครับ
พระคริสต์ไม่ได้ตรัสถึงความรักเท่านั้น แต่พระองค์ทรงแสดงความรักทุกวันในพระชนชีพของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ทรงสอนเท่านั้น แต่ทรงแสดงวิธีช่วยเหลือคนอ่อนแอ ยกมือที่อ่อนแรง และให้กำลังเข่าที่อ่อนล้า พระคริสต์ทรงทราบวิธีดูแลผู้อื่นอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเราเป็นพระหัตถ์ของพระองค์ เราจะไม่ทำเช่นนั้นหรือ
แต่ละครั้งที่เราออกไปเยี่ยมครอบครัว เราไปด้วยฐานะปุริอันศักดิ์สิทธิ์ในพระนามของพระเจ้า เราออกไปฐานะตัวแทนของพระผู้ช่วยให้รอดของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงทำงานผ่านเรา
และผู้ใดที่รับเจ้าที่นั่นเราจะอยู่ด้วย เพราะเราจะไปเบื้องหน้าเจ้า เราจะอยู่ทางขวามือเจ้าและทางซ้ายเจ้า และพระวิญญาณของเราจะอยู่ในใจเจ้า และเหล่าเทพของเราห้อมล้อมเจ้าเพื่อประคองเจ้าไว้ พระสัญญาเหล่านั้นนำมาซึ่งสันติสุขแก่ผู้ที่ออกไปเยี่ยม เราไม่จำเป็นต้องดีพร้อม เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่ง เราเพียงทำให้ดีที่สุดในพระนามของพระเจ้า และพระองค์จะประทานพลังที่เราต้องการ
ดิฉันรู้สึกเหมือนพระเจ้าทรงเอื้อมพระหัตถ์และสัมผัสดิฉันในคืนนี้ค่ะ การมาเยี่ยมของพวกคุณถือเป็นคำตอบการสวดอ้อนวอนของดิฉัน และดิฉันรู้จริงๆค่ะว่าฐานะปุโรหิตมีจริง
ผมมีความรักอันลึกซึ้งต่อการแบ่งปันประจักษ์พยานของผมแก่ผู้คนเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้า พระบิดา และพระบุตรของพระองค์พระเยซูคริสต์
ผมรู้ว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระชนม์อยู่ ผมรู้ว่าเรารับฟังสุรเสียงของพระองค์ได้ขณะที่พระองค์ทรงช่วยให้เราเข้าใจวิธีการปฏิบัติต่อผู้อื่น
ผมรักงานนี้ ผมรักการได้ออกไปและเป็นพยานของการรับใช้ผู้อื่น เพื่อเล่าประจักษ์พยานของตัวเอง
Share my own witness.
โดยผ่านพรของการชดใช้มนุษย์ทุกคนสามารถได้รับการหนุนใจ ได้รับพรและได้รับการเสริมสร้างผ่านศาสนพิธีของฐานะปุโรหิตและศาสนพิธีของพระวิหาร ความรอดมีไว้ให้ทุกจิตวิญญาณ
ผมทราบว่าเป็นความจริง และผมกล่าวในพระนามของพระเยซูคริสต์
เอเมน